พากย์ไทย ที่เราหาเจออีกแล้วครับพี่น้อง
เหลือเธอสุดท้าย เอ่อ เอาเลยเหรอ
ยาหน่อยจะมี
ฉันมาฆ่าหล่อนไม่ได้มาช่วยเธอ ได้ค่ะแม่
มึงยังไม่ปกว่ากูไม่ธรรมดาเลยนะไอ้เหี้ย กูว่าพ่อมึงสีสัตว์
อีกนะมาเดี๋ยวนี้มึงเอาไปเลย
เอาชาเขียวน่ะมักสีเขียวน่ะ
พ่อมึงตายพ่อมึงเลยตาย
ดูโกโก้นี่ดำดำ
พ่อโปรแม่มึงสิกูมาฆ่ามันไม่ได้มาช่วยมึงอีกอีดอก G I S T พ่อมึงตาย
อุ้ยเชี่ยมึงทำกูตกใจหมดเลยนะอีสัตว์ เออ ตบกันอยู่เหรอ อุ้ยเชี่ยเชี่ยแม่มึงสิ เอ้ยกูมาฆ่ามันไม่ได้มาช่วยมึง โอเคอีแม่ เอ้ยกำ
ยังยังเหลือคนแต่เดี๋ยวนะทำไมมันดูแปลกๆวะ ขำเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย เอิ่มแป๊บเดียวแบบเนี้ย โอ๊ยตายอะไรวะเนี่ย มึงพูดเหี้ยอะไร